สวัสดีครับ กลับมาติดตามชมต้นข้าวจ้าวหอมขาวดอกมะลิ 105 สุรินทร์นะครับ ตอนนี้อายุครบ 17 สัปดาห์แล้วนะครับ ต้นข้าวเริ่มออกรวงประมาณ 60% นะครับของพื้นที่ 10 ไร่ เราใช้แคปซูลนาโนนะครับในการผสมน้ำให้ไหลเข้าแปลงนาเพื่อให้เป็นอาหารเสริมทางรากนะครับ แล้วก็ยังฉีดพ่น บำรุงทางใบด้วยสารอินทรีย์น้ำหมักปลาทะเล ในครั้งนี้เป็นรอบที่ 6 นะครับ เราใช้ 10 มิลลิลิตรต่อน้ำ 1 ลิตรนะครับ ฉีดพ่นทางใบ สำหรับเฉพาะแปลงที่ยังไม่ออกรวงนะครับ ซึ่งตอนนี้เรามีต้นข้าวที่ออกรวงแล้วก็มีเกสร อยู่เยอะนะครับ เราจึงต้องระวังนะครับ แล้วก็ฉีดเสร็จภายใน 1 วันนะครับ ในวันที่ 23 ตุลาคม พศ 2566 นะครับ บรรยากาศในช่วงนี้นะครับ เป็นปลายฝนต้นหนาวครับ จะมีหมอกลงมากนะครับ แล้วก็มีฝนตกบ้าง ในบางวันนะครับ ฝนที่เคยตกมาแล้วก็ไหลท่วม เรามาพักไว้ใน สวนนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มลดลงแห้งไปแล้วนะครับ บรรยากาศ ในช่วงค่ำ ก็จะมีน้ำหมอกลงนะครับ แล้วก็ ถึงเช้านะครับ จะมีน้ำหมอกน้ำค้าง อยู่บนใบหญ้าต้นข้าวเยอะนะครับ เราจะเห็นว่า ในช่วงนี้ต้นข้าวเริ่มออกรวงแล้วก็มีเกสรนะครับ เราก็จึงต้องระมัดระวังในการฉีดพ่นนะครับ ในครั้งนี้เราฉีดพ่นเฉพาะบางแปลงนะครับ ไม่ได้ฉีดทั้งหมดนะครับ ก็เลยเสร็จ เร็วนะครับ เพราะว่าเราจะไม่รบกวนเกสร รวงข้าวที่กำลังออกนะครับ ลมมาแรงนะครับ ต้นข้าวที่สูงนะครับ ก็ เริ่มล้มกันนะครับ แต่ก็ถือว่ายังไม่มากนะครับ เพราะว่าต้นข้าวเรามีบางจุดที่ สูง อยู่ 2-3 จุดนะครับ ที่มีการล้มนะครับ ในคลิปนี้นะครับ เรามาเดินชมแปลงทุ่งนากันนะครับ ซึ่งจะเกิดการเปลี่ยนแปลงจาก ข้าวที่ตั้งท้องนะครับ ในลำต้นที่เป็นปล้องอยู่นะครับ ก็ ออกรวงกันมากันเยอะนะครับ แล้วก็กำลัง มีเกสรกันนะครับ แล้วก็ดูความอัศจรรย์ดูความ ที่ว่าเริ่มทยอยกันออกรวงนะครับ ซึ่ง คาดว่าในสัปดาห์ที่ 18 หรือ 19 นี้นะครับ หรือช่วงออกพรรษาของปีนี้พอดีนะครับ ประมาณสิ้นเดือนตุลาคมนะครับ ต้นข้าวจะออกรวงกันเต็มแปลงนะครับ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะของต้นข้าวจ้าวขาวหอมดอกมะลิ 105 สุรินทร์นะครับ หรืออีกชื่อหนึ่งก็คือ ข้าวหอมมะลิใหญ่นะครับ สำหรับ แปลงข้างเคียงนะครับ ซึ่งเป็นข้าวจ้าวหอมมะลิเล็กนะครับ หรือข้าวกข15นะครับ ก็เริ่มออกรวงแก่กันแล้วนะครับ เตรียมที่จะเก็บเกี่ยวกันนะครับ ตอนนี้ก็เร่งระบายน้ำออกนะครับ เราก็ได้น้ำจากแปลงข้างเคียงนะครับ ที่ว่าปล่อยลงมาหาเราอีกรอบหนึ่งนะครับ สำหรับในครั้งนี้นะครับเป็นการบำรุงต้นข้าวนะครับ เราจะ ใช้แคปซูลนาโนสีเขียวนะครับ ในการผสมน้ำนะครับ แล้วก็ปล่อยให้ไหลเข้านา เข้าแปลงนา ให้ต้นข้าว ได้อาหารทางรากนะครับ อีกทั้งนะครับช่วงนี้เกสรเขากำลัง ออกกันนะครับ แล้วก็เปลี่ยนเป็นการฉีดในบางแปลงนะครับ มาเป็นให้อาหารทางรากนะครับ ส่วนในแปลงไหนนะครับที่ยังไม่ออกรวงหรือตั้งท้องอยู่นะครับ แล้วก็ยังฉีด ให้เฉพาะบางจุดนะครับ เนื่องจากในปีนี้นะครับ เราไม่ได้ใช้ปุ๋ยกระสอบนะครับ ในการมาหว่าน มารองพื้นให้แปลงนาเลยนะครับ ก็จะมีเพียงแค่จุลินทรีย์นะครับ ที่เรา หมักใส่ถังแล้วก็มาฉีดพ่นในช่วงที่ว่า ไถกลบดินวัชพืชเพื่อเตรียมแปลงนาปลูกข้าวนะครับ ในรอบนี้เป็น รอบที่ 6 แล้วนะครับ ซึ่งเราเสริมด้วยการ ให้อาหารทางรากแทนการฉีดนะครับ เพื่อปกป้องเกสรจากรวงข้าวนะครับ ยังคง ได้ผสมเกสรกันต่อไป ซึ่งในครั้งหน้านะครับ รอบที่ 7 ที่จะเป็นการฉีดครั้งสุดท้ายนะครับ เราจะต้องฉีดบำรุงนะครับ ให้ครบทุกจุดทุกมุมนะครับ ทุกแปลงนะครับ เราจะเว้นเหมือนกับครั้งที่ 6 นี้ไม่ได้นะครับ อีกไม่กี่สัปดาห์แล้วนะครับ แปลงทุ่งนาแห่งนี้นะครับ ก็จะเต็มไปด้วยรวงข้าวนะครับ แล้วเราก็จะให้อาหารบำรุงในครั้งที่ 7 ที่จะต้องฉีดให้สม่ำเสมอทุกแปลงนะครับ ให้เขา ได้อาหารทางใบ ให้สมบูรณ์เพียงพอนะครับ ในการผลิตแป้ง เป็นน้ำนมข้าว แล้วก็มาเป็นเมล็ดข้าวที่สมบูรณ์ ในรวงข้าว สำหรับการเก็บเกี่ยวนะครับ ท้ายนี้นะครับขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ และขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านทุกฝ่าย พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ